สเตฟานจัดเต็มค่ะเล่าเหตุผลลาวงการบันเทิงเคยเดือดเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง ต้องบอกนะคะว่ายุคหนึ่งของละครไทยค่ะต้องมีสาวๆกรี๊ดพระเอกคนนี้สำหรับสเตฟานฐสิษฐ์สินคณาวิวัฒน์บอกเลยว่าชื่อสเตฟานกลายเป็นคำนิยามการเรียกหนุ่มหน้าตาดีเลยก็ว่าได้ต้นกำเนิดก็มาจากนักแสดงลูกครึ่งไทยอิตาลีคนนี้ค่ะสเตฟาน ซาลาโมเน่นะคะเคยสร้างปรากฏการณ์เล่นละครและฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองจนเรียกได้ว่าสาวๆยุคนั้นหลงไหลในเสน่ห์ความหล่อของเขาเป็นอย่างมาก แต่แล้วช่วงเวลาหนึ่งเขาก็หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงโดยสิ้นเชิงแม้จะเป็นนักแสดงอนาคตไกลมีฐานแฟนคลับที่แน่นหนาในเวลาหนึ่งเขาก็ตัดสินใจไม่เดินทางสายนี้ต่อและก็เลือกใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองเนี่ยรักมากกว่าในอดีตเจ้าตัวเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องมีผลงานโดดเด่นมากมายแต่จู่ๆนะคะเขาก็หายไปจากวงการท่ามกลางความคิดถึงของแฟนละครโดยเขาเนี่ยก็มีผลงานเด่นๆอาทิหลงเงาจันทร์เสียงหลวงเสียงรักรักซ้อนรถเจ้าสาวริมทางแสบสลับขั้วค่ะล่าสุดนะคะสเตฟานเนี่ยได้ออกมาเฉลยหลังไปออกรายการ YouTube ช่องจือปากในตอนหาทำโดยช่วงหนึ่งของบทยูทูบเบอร์ด้วยช่องสเตฟานค่ะที่เกี่ยวกับทางด้านอาหารการท่องเที่ยวแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะและก็ช่องหลักมีคอนเทนต์สุดมันเกี่ยวกับฟุตบอลมอเตอร์สปอร์ตและเกมเรียกว่าฮอตไม่แพ้ตอนที่เป็นนักแสดงเลยล่ะค่ะ และพอไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วนะคะเจ้าตัวก็อาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองมากค่ะจนครั้งหนึ่งเนี่ยเคยหลุดอุทานออกมาว่าเมื่อก่อนตูเคยหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เจ้าตัวพูดว่ายอมรับว่าตกใจมากเพราะลืมไปแล้วว่าตัวเองหน้าตาดีนึกว่าเป็นทอมครูซเมืองไทยดูตอนแรกยังพูดเลยว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยหน้าตาดีนะเนี่ยอ้าวกูเองนี่ว่าแล้วก็มีการปิดท้ายว่ากูเนี่ยก็เป็นคนตลกดีนะลืมว่าเมื่อก่อนตัวเองหล่อลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นดาราเจอป๊อปปองกูลตกใจเจอดาราลืมไปว่าอ้าวเราก็เป็นดาราประมาณนั้นแหละค่ะแหมเรียกว่าหนุ่มสเตฟานนะคะหล่อและยังอารมณ์ดีค่ะถึงแม้ว่ารูปร่างจะเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าความหล่อเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมสาวๆเนี่ยก็ยังตามกรี๊ดอยู่เสมอๆนะคะ